สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว AVATARO SENTAI DONBROTHERS DX DONBRABUCKLE DONBRABUCKLE ก็เป็นเข็มขัดที่เหล่า Donbrothers ทั้ง ห้า ใช้ในการเก็บอวตารโรเกียร์นั่นเอง แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของดอนบราบัคเคิล ดอนโมโมทาโร่ และอวตารโรเกียร์ของเหล่าสมาชิกที่เหลือ ด้านบนก็จะเป็นรูปทีมของดอนบราเธอร์ส เหล่ารุ่นพี่เซมไปเจอร์ ด้านข้าง และด้านหลัง ก็มาเริ่มดูกันที่ดอนบราบัคเคิลที่มาในธีมสีแดง ซึ่งเข็มขัดเส้นนี้ก็เป็นการย้อมมาจากเส้นไคบัคเคิลของเซนไคเจอร์ แต่เปลี่ยนลวดลายด้านหน้าให้เป็นรูปลูกท้อ ด้านหลัง ด้านใน และสายเข็มขัดก็จะเป็นแบบเส้นเล็กสีดำมาต่อกันในส่วนของอวตารโรเกียร์ ชิ้นแรกก็คืออวตารโรเกียร์โอนิซิสเตอร์ และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็นโอนิซิสเตอร์สำหรับคำบรรยายก็คือ โชคดีจงเข้ามา ยักษ์ก็เข้ามาด้วย ตรงนี้ก็เป็นการล้อเลียนกับเทศกาลปาถั่วของญี่ปุ่น ที่จะพูดว่าโชคดีจงเข้ามา ยักษ์จงออกไปโอนิซิสเตอร์มอบกระบองเหล็กให้กับยักษ์ และในส่วนของท่าไม้ตาย ถัดมาก็คืออวตารโรเกียร์ซารุบราเธอร์ สำหรับคำบรรยายก็จะเป็นเสียงร้องของลิง ซารุบราเธอร์ กล้ามแน่นล่ำบึกและการใช้ท่าไม้ตาย ถัดมาก็คืออวตารโรเกียร์ อินุบราเธอร์ สำหรับคำบรรยายก็คือ wonderful คำว่า wonderful ก็เป็นการเอาเสียงร้องของหมามาเล่นคำเป็นคำว่า wonderful แล้วก็ต่อด้วย Inu Brother wonderful และในส่วนของท่าไม้ตาย และอวตารโรเกียร์ คิจิบราเธอร์ สำหรับคำบรรยายก็คือ Tricky ก็เป็นการเล่นคำเหมือนกับ Inu Brother ที่จับเอาคำว่าโทริที่แปลว่านกมาผสมคำกันกลายเป็น Tricky แล้วก็ต่อด้วยคิจิบราเธอร์ Tricky และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของ ดี เอ็กซ์ Don Bra Buckle กับ Avataro Gear ของสมาชิก Don Brothers ที่เหลือ หลักๆที่เราจะต้องมาซื้อชุดนี้ ก็แน่นอนนะครับว่าการมาตามเก็บ Avataro Gear นั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วนอกเหนือจากแบบ ดี เอ็กซ์ Avataro Gear ก็ยังมีในรูปแบบของกาจะปองและ Candy Toy แต่สำหรับบ้านเราในรอบนี้ แบบกาจะปองก็ไม่มีเข้ามาให้หมุน ส่วนแบบ Candy Toy ก็หากันยากมาก ถ้าไปหาซื้อแยกเพื่อเผลอจะแพงกว่าชุดเข็มขัดนี้นะครับ แต่ก็ไม่แน่ว่าอนาคตอาจจะหากันได้ง่ายกว่านี้ก็เป็นได้ ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ